เขาให้ไปลองสัมผัสคร่าวๆอัตราเร่งเป็นอย่างไรบ้าง ข้อมูลต่างๆ หลายอย่างเนี่ยยังไม่ confirm นะ MG HS PHEV เลย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมเพิ่งกลับมาจากอีเวนต์ทดสอบ MG HS PHEV เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนสายรถยนต์เนี่ยนะได้ไปทดสอบก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับที่ Central World ซึ่งเดี๋ยววันที่ 27 เนี่ยผมก็จะไปอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนั้นเนี่ยเราน่าจะได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ MG HS PHEV นะครับ เบื้องต้นบอกไว้ก่อนเลยนะฮะวันนี้ ผมเพิ่งกลับมาจากที่ MGD ตรงถนนศรีนครินทร์นะครับ เป็นที่ทดสอบรถยนต์ MG นั่นแหละนะครับ วันนี้ก็เปิดโอกาสให้สื่อได้ลองทดสอบกัน แล้วก็ได้สัมผัสคันจริง ๆ กันโดยที่ ข้อมูลต่างๆนะครับ หลายอย่างเนี่ยยังไม่ confirm นะ เขาให้ไปลองสัมผัสนะครับคร่าวๆ แล้วก็ไปลองขับกันประมาณคนละ 2-3 รอบนะครับ ลองดูว่าขุมพลังของเขาเนี่ยอัตราเร่งเป็นอย่างไรบ้าง เบื้องต้นผมจะมาสรุปให้ฟังคุณผู้ชม บอกไว้ก่อนคลิปเนี่ยนะครับตัวเลขแรงม้าแรงบิด หรือว่าจะเป็นราคาหรือออปชั่นอะไรต่างๆเนี่ยผมยัง confirm ไม่ได้นะ อย่างที่บอกต้องรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่จะมาเล่า feel นะครับ feel การทดสอบการขับขี่เนี่ยว่าเบื้องต้นนะหลังจากที่ได้ลองขับแล้วเป็นอย่างไรนะครับ สรุปเลยนะครับผมมาแบบไวๆนะคลิปนี้ อันนี้รีบมาถ่ายมาอัพให้ชมกันแล้วเดี๋ยวผมตัดฟุตในช่วงที่แบบทดสอบให้ดูด้วย แม้จะสั้นๆ แต่ผมพอสรุปให้ฟังได้นะครับ เบื้องต้น MG HS PHEV นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยบอกเลยอ่ะมีไม่กี่อย่างที่แตกต่างกัน 1. ลายล้อแม็กนะครับ 2. บริเวณฝาท้ายเนี่ยนะเขาจะมีติดคำว่า PHEV เพิ่มเติมเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับที่มีเป็นระบบ LED พร้อม Daytime Running Light นะครับ เวลาเปิดไฟเนี่ยก็จะมีพวก Sequential ที่มันจะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งวิ่งมีเหมือนกันทั้งหมด กระจังหน้าขนาดใหญ่มีโลโก้ MG เหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอก LED มีเหมือนกัน แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยเขาจะมีตัวเรดาร์หมายความว่ารุ่นนี้นะครับออปชันก็น่าจะครบครันเหมือนกันแหละในส่วนภายในคุณผู้ชมตัว PHEV เนี่ยนะครับมีการเพิ่มเติมมาคือวันนี้ที่ทดสอบนะเขามี 2 คันก็คือสีดำกับสีขาวนะครับ สีดำเนี่ยภายใน ดีไซน์เหมือนตัว HS ปกติเลย แต่ตัวเบาะก็จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ แต่ตัวถังสีขาวเนี่ยภายในจะเป็นสีใหม่คุณผู้ชมอันนี้ผมชอบนะครับ เป็นสีออกแนวแบบสีขาวผสมกับสีน้ำเงินนะครับ สีแบบกรมท่านะให้ลุคที่แบบว่า clean มากเลยนะบ่งบอกว่าเฮ้ยรถยนต์คันนี้เป็นขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดนะสวยนะจริงๆเบื้องต้นรถใหม่ๆสวยแต่ผมคาดการณ์ว่า ภายในสีขาวเนี่ยถ้าเกิดใช้เป็นนานๆเนี่ย น่าจะเลอะง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสียีนตกอะไรต่างๆนะแต่โดยรวมไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่ง แผงแดชบอร์ดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเหมือน HS ปกติเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู HS เนี่ยย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปของ Cokey P เนี่ยนะทดสอบไปแล้วนะครับกดได้เลยที่ด้านขวาบนนะมากันต่อในส่วนของตัว HS PHEV รุ่นนี้คุณผู้ชมภายในสิ่งที่เปลี่ยนไปที่บอกนะครับมีสีใหม่ขึ้นมาแล้วก็บริเวณมาตรวัดเนี่ยเป็นดิจิตอลที่เขาดีไซน์มาใหม่นะครับมีการแสดงผลพวกกราฟบ่งบอกว่าตัววัดรอบเป็นยังไงนะครับตอนนี้ใช้พลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่รวมไปถึงตัวแอนิเมชันของมาตรวัดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนทีนี้แหละสิ่งที่ผมชอบของรุ่น PHEV คุณผู้ชมคือรุ่นนี้นะครับชุดเครื่องเสียงเนี่ยนะหลายคนที่เคยไปขับ Mazda รุ่นใหม่ๆ CX-30 หรือว่า Mazda 3 ตัว All New อ่ะที่เป็นตัวท็อปนะถ้าเกิดคุณเคยขับแล้วคุณติดใจเครื่องเสียง BOSE MG HS PHEV มี BOSE มาให้ด้วยนะครับเบื้องต้นผมยังไม่รู้นะว่ากี่ตัวนะแต่ที่ผมนับมาเนี่ย รอบคันเลยมีซับวูเฟอร์มี tweeter ประมาณ 7 จุดนะครับแล้วก็ทดลองฟังดูแล้วนะเบื้องต้นผมมองว่า คุณภาพเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมเปิดวิทยุนะผมไม่ได้ต่อบลูทูธนะเสียงนะตึบมากโดยส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะกี่ตัวช่วงเปิดตัวเนาะ ลำดับถัดมาคุณผู้ชมรุ่นนี้ในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้าแรงบิดแรงต่างนี้ก็เขายังไม่ confirm นะรอวันที่ 27 แต่เบื้องต้นนะถ้าเกิดเขาใช้สเปคเดียวกันกับตัวเมืองนอกเนี่ยแน่นอนแหละครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับซึ่ง แรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 169 แรงม้ามอเตอร์ไฟฟ้าอีก 122 แรงม้า นะครับก็พอผนวกกันมาโดยรวมแล้วเนี่ยนะสเปคเมืองนอกนะแรงม้ารวมอยู่ที่ 291 แรงม้าเลยทีเดียวแรงบิดเนี่ย 480 นิวตันเมตรคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน รถ SUV ไซส์ขนาดนี้นะครับเป็นรุ่นประกอบในประเทศไทยแล้วด้วยแล้วก็ range ราคาเนี่ยผมว่าไม่เกิน1.5 ล้านหรอกนะฮะเป็นระบบ Plug-in Hybrid ด้วยเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้นะครับแรงม้าแรงบิดถ้าเกิดสเปคเดียวกันกับตัวเมืองนอกเนี่ยผมว่า work นะครับแล้วก็ผมก็ทดสอบ0 ถึง 100ไปแล้ว feel จากการทดสอบแรก นะฮะหลังจากช่วงออกตัวเนี่ยผมว่าจากศูนย์นะพอผมเหยียบคันเร่งเต็มร้อยเนี่ยมันจะมีประมาณ 1-2 วิรถก็จะแบบวูบแล้วพอประมาณวิ่งไปสัก 20เนี่ยเหมือนมอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำงานเต็มที่แล้วเขากดฟาบเลยแล้วก็หลังติดเบาะอาการแบบล้อฟรีมีให้เห็นเลยนะครับก็เรียกได้ว่าแรงม้าแรงบิดเนี่ยน่าจะเยอะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่า แรงม้าแรงบิดอาจจะไม่เท่ากับที่พูดนะ เพราะว่าถ้าเกิด 291 แรงม้าแรงบิด 480 นิวตันเมตรเนี่ยผมว่าน่าจะดึงกว่านี้นะครับ แต่ไม่น้อยแหละนะครับ0ถึง100เนี่ยสเปคของตัวต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า0ถึง100 6.6 วินะ ลองดูอีกทีหนึ่งละกันในส่วนของช่วงล่าง ช่วงล่างผมพบว่าสไตล์เดียวกันกับ HS แต่รู้สึกว่าคันเนี่ยมีความ firm มีความกระชับกว่า เป็นรถ SUV ที่อันนี้พูดโดยส่วนตัวก่อนนะ ผมบอกเป็นกลาง ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ย MG รถจีนรถอะไรเงี้ยคุณลองขับดูนะครับ ตัวตระกูล HS เนี่ยผมว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างโอเคแหละ ทั้งงานประกอบ ทั้งการเลือกใช้วัสดุ ทั้ง feel ช่วงล่าง feel การขับขี่ต่างๆ ผมว่า ค่อนข้าง work เลยนะครับ ในส่วนพวงมาลัยนะได้ขับสนามสั้นๆแหละเบื้องต้นน่ะ ผมรู้สึกว่าน้ำหนักนะครับไม่เยอะเป็นพวงมาลัยที่ปรับทดมากำลังดีแต่ระยะฟรีเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับก็ต้องไปลองขับอีกทีนึงเดี๋ยวได้คิวทดสอบจะมาถ่าย POV จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมว้าวอีกอย่างหนึ่งของตัว MG HS PHEV นะครับรุ่นนี้เขามาพร้อมแบตเตอรี่ 16.6 กิโลวัตต์เลย ทางสเปคเขาเคลมมาว่าถ้าเกิดคุณชาร์จเนี่ยนะครับเวลาชาร์จไฟฟ้านะ รุ่นนี้เขามีตัวปลั๊กมีอะไรแถมมาให้ด้วย ถ้าเกิดแบตคุณหมดเกลี้ยงเลย 0%เนี่ยนะแล้วชาร์จปลั๊กไฟบ้านอ่ะคุณเสียบ ตัวปลั๊กพวกที่เขาให้มากับไฟบ้านใช่ไหมแล้วคุณเสียบเข้ารถเนี่ยจากศูนย์เลยยัน100เนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งถึง 6 ชั่วโมงนะครับและถ้าเกิดใครมี wall charge เนี่ย จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเป็นสเปคของทางต่างประเทศเนี่ยไฟฟ้าเต็มๆจะสามารถวิ่งด้วยกำลังไฟฟ้าได้ไกลถึงประมาณ 70-75 กิโลเมตรเลย ก็เรียกได้ว่าน่าลุ้นนะครับ ทีนี้แหละมาสรุปผมมองว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะเบื้องต้นคือ feel ที่ได้สัมผัสวันเนี้ย หนึ่งเลยขับไม่แย่ 2 เลยอัตราเร่งนะฮะแม้ว่าช่วงตีนต้นเนี่ยช่วงตอนออกตัว take ตัวออกเนี่ยประมาณ 1-2 วิอาจจะช้าหน่อยแต่หลังจากนั้นน่ะดึงหน้าหงายเหมือนกันนะครับลำดับถัดมาระยะการวิ่งถ้ามันได้ 70-70 กิโลเมตรจริงๆเนี่ยผมว่าก็น่าโอเคนะเพราะว่า บางคนขับรถไปทำงานในเมืองชาร์จเต็มนะวิ่งบางทีวิ่งไปวิ่งกลับอาจจะไม่ต้องติดเครื่องเลยก็ได้นะครับก็ลองไปดูกันส่วนออปชั่นที่ผมชอบเลยวิทยุนะครับเครื่องเสียง BOSE ทีนี้แหละราคาคุณผู้ชม ราคาก็ยังไม่ได้เปิดตัวนะ รอวันที่ 27 ตุลาเหมือนกันนะครับซึ่งผมคาดการณ์แล้วแหละนะครับคาดการณ์กับพี่ๆนักข่าวเขาบอกว่าราคาน่าจะไม่เกิน1.5 ล้านนะครับและก็ไม่น่าต่ำกว่า1.2 ล้านน่าจะอยู่ range ประมาณเนี้ย1.2 ล้านถึง1.5 ล้านก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมาดูคลิปนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นยังไงอยากทราบ MG HS PHEV ขนาดไหนมาคอมเมนต์ให้ทราบกันนะครับหรือว่าบางคนคิดว่าราคาเท่าไหร่ลองมาเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับผมว่าประมาณ ล้าน3ล้าน4ล้าน5น่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ นะครับที่เหลือก็รอวันที่ 27 ตุลาคมนะครับว่าเปิดตัวจะเป็นอย่างไรแรงม้าแรงบิด confirm มาแล้วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้อันนี้มาอัพแบบไวๆเนอะหลังจากกลับจากอีเวนต์นะฮะซึ่งก็จะมีประมาณนี้ผมก็เก็บฟุตมาฝากกันแล้วแหละนะครับในช่วงทดสอบแต่เป็นช่วงสั้นๆนะสนาม MG เขาไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็พอจับ feel ได้หวังว่าจะชื่นชอบกันวันนี้มาอัพคลิปกันแบบเร็วๆถ้าเกิดชอบการอ่านข่าวหรือว่าอัพคลิปแบบไวๆแบบเนี้ยมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของการทดสอบในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการทดสอบการขับขี่เจ้าตัว HS PHEV ตัวนี้กันในโหมดการขับขี่แบบ normal mode นะครับ ซึ่
Normal mode
งก็จะเป็นการทำงานแบบไฮบริดนะครับทำงานร่วมกันทั้งเครื่องและมอเตอร์
อืม ครับพี่
นะครับโอเคก็ในส่วนของการทดสอบเนี่ยเราจะทดสอบกัน 2 รอบ เราจะเป็นรอบแรกทดสอบอัตราเร่ง สามารถดูกำลังของตัวรถรุ่นนี้ได้เลยนะเหยียบเต็มที่ได้เลย
ครับพี่
พอถึงในช่วงโค้งก็ลดความเร็ว speed limit เราอยู่ที่ 50 นะครับพอเข้ามาในรอบที่
50 เนาะ
2 เราจะเป็นการทดสอบในสถานี Emergency Lane Change
ครับพี่
นะครับโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าพร้อมเชิญได้เลยครับ
ไปได้เลยเนาะ อันนี้เกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ โอเคเราตรงไปเราไปชิดขวาสุดนะครับ แล้วเราจอดนิ่ง ๆ แล้วค่อยออกตัวก็ได้นะครับ
ชิดขวาสุดอันนี้คือจะลอง0 ถึง 100ใช่ไหมพี่หรือว่า top speed เลย
ก็จะไม่ เชิง 0 ถึง100ครับเป็นอัตราเร่งในระยะทางของเราอยู่ที่ประมาณ 200 เมตร ซึ่งก็เผื่อเหลือเผื่อไว้ให้เบรกอีกประมาณ 50 เมตร
อืม อัน นี้ชิดนี้เลยเนาะ
ชิดนี้เลยครับ ก็สังเกตง่ายๆ เมื่อเร่งรถไปจนถึงตำแหน่งที่มีป้ายคำว่า brake test ตรงนั้นให้เริ่มชะลอความเร็ว
เบรก test สีแดงนู้น
brake test สีแดงที่อยู่ขวามือ
ได้ครับ
นะครับ จากตรงนี้เหยียบเต็มที่ได้เลยครับ
แล้วเราก็ไปทางด้านขวานั้นเลยได้
ใช่วิ่งเลาะเส้นเหลืองขวามือเราตรงอย่างเดียวเลยครับ
อันนี้ไปได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับนี่ไปลองอัตราเร่งกันนะครับผมไป3 2 1โอ้
โอเคตรงนี้เราก็เริ่มชะลอความเร็วนิดหนึ่งนะครับ สามารถไหลผ่านไปได้เลยความเร็วก็ในโค้ง speed limit เราอยู่ที่ 50 นะครับ
โค้งนี่นะครับ โอ้
นะครับก็จะสัมผัสถึงอัตราเร่งที่ต่างจากตัวเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับพอ
หลังติดเบาะเหมือนกันนะพี่เมื่อกี้
มีมอเตอร์เข้ามาช่วยนะครับ
แรงแรง
โอเคเดี๋ยวตรงนี้พอผ่านโค้งยูเทิร์นนี้เราชิดฝั่งเลนซ้ายไว้นะครับ เราจะมี pylon กั้นอยู่แนวตรงกลางไว้อยู่
ครับพี่
ซ้ายไว้เลย
ซ้าย
แล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วให้อยู่ช่วงกึ่งกลางของตัว track ไว้นะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วอยู่กึ่งกลางเลย
เราจะเข้าสู่สถานี Emergency Lane Change ข้างหน้านี้นะครับความเร็วของสถานีนี้อยู่ที่ไม่เกิน 60 นะครับตรงเข้าช่องตรงกลางข้างหน้าเรานี่ไปก่อนเมื่อเข้าช่องเสร็จแล้วจะเลือกได้เลยครับซ้ายหรือขวาก็ได้ที่จะหักหลบ
อ๋อ ไม่เกิน 60 ครับพี่ ได้ครับ
เมื่อหักหลบออกไปแล้วก็ ตรงไปวนเข้าโค้งเหมือนเดิมต่ออีกหนึ่งรอบ
ก็คือเข้าโค้งเหมือนเดิมเลยกลับทางเดิม
ถูกต้องครับ
โอเคครับไปครับ3
เชิญได้เลยครับ
2 1ไม่เกิน60นะพี่นะตรงนี้นะ
ครับ
โอ้
ก็หักหลบได้เลยครับหักครับ
นี่
โอเคแล้วก็ตรงไปเลนนี้เลยครับ
ตรงเลนนี้ก็ได้เนาะ
เลนนี้เลยครับ
โอ้ แรงบิดมันมหาศาล
มหาศาลมากๆ
เมื่อกี้มันอิดอิดอิดโอ้โหแบบ แล้ว feel ผมรู้สึกว่าตอนขับเวลาเราถอนเท้าจากคันเร่ง feel จะเหมือนพวกรถ EV
เหมือนรถ EV
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่เพราะว่าเขายังคงมีไอ้โหมดการหน่วงโหมด KERS ที่เป็นหน่วงที่เวลามันชาร์จไฟกืลับเข้าให้แบตเตอรี่
อ ม
ซึ่งไอ้โหมดตรงนั้นมันก็สามารถปรับระดับได้เหมือนในรถ EV เลยมี3เลเวลเหมือนกัน
อ๋อปรับเหมือนแบบปรับ engine brake ใช่ไหมพี่ว่าแบบว่าดึงขนาดไหนเนาะ
ถูกต้องถูกต้องครับปรับ Engine Brake เพราะว่าเกียร์มันไม่สามารถเลือกอะไรได้มันก็ใช้ตัวนี้เป็น Engine Brake มาช่วยแทน
โอ้แต่แรง แรงเอาเรื่องเลยอะ
โอเคคราวนี้พอ U-turn เราชิดขวานะครับเดี๋ยวจะได้จอดสลับผู้ขับขี่ได้เลย
ชิดขวาเนาะ